สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำขนมสตอเอ่อลิ้นจี่ชีสเค้กนะคะ มาดูส่วนผสมก่อนเลยค่ะ คุกกี้ถุงห้าบาทที่หาซื้อได้ง่ายมากค่ะตั้งไว้ก่อน และเป็นพุดดิ้งลิ้นจี่ที่ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ <laughs> ถูกมากนะคะ โอเค ตั้งไว้ก่อน และโยเกิร์ตดัชชี่รสธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านเซเว่นเหมือนกันนะคะ และนี่เป็นส่วนผสมที่
เอ่อ เซเว่นหมดเลยค่ะ
<laughs> และนี่เป็นส่วนผสมที่สำคัญเลยนะคะ บิสกิตรสบลูเบอร์รี่นะคะของพวกเรา ตั้งไว้ก่อนค่ะ และส่วนอุปกรณ์นั้นจะมีอะไรบ้างก็คือถ้วยจากถ้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้พวกเราเอายาจกมากๆค่ะ เพราะมีมีงบน้อยจริงๆ แล้วก็เป็นช้อนที่แถมมาเป็นช้อนนะคะที่แถมมาจากโยเกิร์ตและพุดดิ้งอ่าเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ
มืออยู่นิ่งๆได้ไหม
ผู้ช่วยคะผู้ช่วยคนหนึ่งช่วยไปเอาของที่อะไรก็ได้แข็งๆก็ได้มาทุบหน่อยได้ไหม
คะ ได้ค่ะ
นี่เราก็จะใช้ถุงนี้นะคะ
เพลงอะไรนะคะ
เอาอันไหนก็ได้เอาขวดน้ำดิฉันก็ได้ค่ะอุ้ยอุ้ยถุงปลิวขอ
เร็วค่ะ
ขอขอประทานอภัย
เป็นเป็นเป็นการถ่ายที่แบบไม่
ขอ
โอไม่ make over เลยขวดน้ำไม่ทำค่ะทุบนะคะ
ขอขอประทานอภัยนะคะ โอเคค่ะ
ไม่โอเค
ขออนุญาตเอากรรไกรมาที่ค่ะ
ได้ไกลเหรอคะ
คุณผู้ช่วยกรรไกรค่ะมีค่ะตรงนั้น
ขอขอให้สักครู่ก่อนนะคะ ขอตัดต่อแป๊บนึงค่ะ เออค่ะ
ไอ้ครึ่ง
โอเคค่ะ
เรามาทำกันต่อเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะอุ๊ยทรงผม <laughs> เริ่มแรกนะคะ เราต้องมาตัดกันก่อนเลยค่ะ อ่า ก็ตัดไม่ได้
ขอตัดอันนี้ดิ หน้าแม่อย่าทำหน้าแบบนั้นตอง
โอ้โหตัดตัดตัดทุลักทุเลมากเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็เอาถ้วยของเรามา ตอนนี้นะคะ ด้านล่างเราจะทำเป็น จะทำเป็นตัวผงๆนะคะ ซึ่งตัวผงๆเราก็จะใช้อันนี้แหละค่ะ ไปไปค่ะ
อ่า
แล้วก็ด้านบนจะเป็นขนมคุกกี้ โอเค ทำแบบนี้ โอเค อันนี้ผงมาเรียบร้อยเลย เอาถุงมา ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ในถุงนี้แหละค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ฟันโอนะคะอะไรฟันโอ
<laughs> คุกกี้ฟันโอนะคะ จากนั้นเราก็ทำการอ๋อต้อง
ก็ทุบค่ะ
<laughs> เพื่อความไม่ให้กระเด็นนะคะ เราต้องผูกถุงก่อน ชิปสองทบ <laughs> โอ้ยถุงขาด <laughs> ถุงขาด อย่าทุบแบบใจร้อนนะคะ ไม่งั้นจะถุงขาดเหมือนพวกเราค่ะ
ไม่มันโฟงไง แล้วก็พอตีถึงมันแตก
ทุบให้ละเอียดแบบหยาบๆนะคะ เออรู้สึกว่าตอนนี้จะเละมากแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่เดี๋ยวสักครู่มันจะน่ากินนะคะ แต่ไม่รู้จะน่ากินตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่า ขึ้นค่ะ ขึ้น ไหนดูซิได้ยัง
แล้วไอ้ลงลง
ของมันไปอีก
ลงซุปอะ
โอเค
ท้ายไปเดี๋ยว
เรามาดูนะคะว่าได้ยัง
มาค่ะ
มาค่ะ น่าสงสารมากไม่เป็นไรเราใช้ถุงใหม่ก็ได้
ขอตัดต่อตอนที่แกะถุงก่อนนะคะ คือมัน
นี่ก็ค่ะ เป็นภาพรูปลักษณ์นะคะที่พวกเราได้ทุบมาแล้วค่ะ
อือหือ
อาจจะดูเหมือนอาหารหมานะคะ แต่ท่านผู้ชมต้องติดใจในรสชาติของมันค่ะ ใส่ลงไปเลย
อาหารหมาเปล่า
ดูค่ะ
ลงลงลง
นี่มันคือฟันโอนะคะผงฟันโอค่ะ
เพื่อน เพื่อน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 อย่าอย่า
ลงยูทูบไหม
เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นอะไรนะคะ
อาหารหมา
มันคือ มันคือขนมฟันโอ มันอาจจะไม่ค่อยละเอียดเราอาจจะใช้กรรไกรทุบบ้างก็ได้
อืม
ไม่ตัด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 
หรือว่าช้อนก็ได้อะช้อนแบบ ช้อน ส่วนเสียงเอะอะด้านหลังนะคะ คงจะเป็นเพื่อนๆของฉันค่ะ
ที่กำลังหิว
คงแสดงว่าหิวมากเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็เลยจะต้องเร่งรีบนะคะ ในการทำโอเค แล้วก็จะได้เป็น
เออจะได้ยังหิวแล้ว
ฐานรองแล้วนะคะ เราต้องอัดให้มันเป็นก้อนๆโอเคแล้วก็ นี่ค่ะ โอ้ยไปไม่ออก
มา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 
ผู้ช่วยช่วยแกะหน่อยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เอาขนมนี้นะคะเรียงค่ะ
สี่ลูก
นี่ เริ่มสวยงามแล้วใช่ไหมคะ สวยงามแบบน่ารับประทาน อ่า
สี่ลูกนะคะสี่ลูก
นี่สีลูกก่อนนะคะ
สี่ชิ้นค่ะสี่ชิ้น
อุ้ย เออสีชิ้นสีชิ้นขอประทาน
สี่ลูกก็ได้
ขอประทานในคำศัพท์ที่ไม่ค่อยจะ สุภาพเท่าไหร่ <gasps> ฉันลืม <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ ลืมใส่โยเกิร์ต
ต้องขอโทษ
อ่ะ แกะโยเกิร์ตรส original
เราว่านี่เป็นคลิปที่ดูดี
เอามาดูปากนิชานะคะ original ค่ะ original
ชื่อใบตอง นิชาไปประกวดเดอะเฟสอยู่ในตอนนี้
เป็นแค่ความฝันเล็กๆน้อยๆค่ะ
อยู่อยู่แค่ป สี่นะ
รู้สึกว่า
ไปฝันอยากไปเดอะเฟส
เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นสองชั้น
โรยโรยโรย
เอาเป็นแบบสองชั้นแบบไฮโซไฮโซไปเลย
พอกินแล้ว เอาแบบโรยๆนะคะแบบโรย
พอกินเลี้ยวรับรองว่ารับรองว่าจะตายภายในไม่กี่วิ
ลาดลงไปเลยไม่ดีกว่าคะ
ราดลงราดลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
ปกปิด
ราดลงไปเลยนะคะ
ปกปิด ปกปิดเบอร์รี่ของเรา ๆไม่แล้วมันไม่น่าแบบนี้นะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อกัน
ทำไมแกไม่เทไปเลยล่ะเออ
เดี๋ยวสิมันจะต้องเกลี่ยด้วย ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ อย่าโมโห
จริงๆแล้วภาพมันไม่ได้สวยนะคะ เพราะกล้องมันบัง เพราะกล้องมันแบบยังไงอะ
กล้องมันทุเรศค่ะ
กล้องมันชัด
อย่าสงสัย
กล้องกล้องมันชัดมันเลยทำให้ดูสวยนะจริงๆก็ไม่สวยอย่างที่ท่านคิดนะ
ใช่ใช่
นี่มันมึงไม่มึงจะบอกทำไมวะ
แต่ว่าเอาจริงๆนะคะ มันสวยมาก ในจริงๆ
ถ้าทำเสร็จ
อืม จริงๆ สวยมาก
กล้องมันปรับนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้อาจจะ
ก็เลยออกเป็นแบบสีชมพูสีชมพูหน่อยนะ
เอาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ
สนใจ
อย่าอย่าไปใส่ใจค่ะ เรามาทำกันต่อดีกว่า
มึงดูสีขาว
อย่าไปใส่ใจเรื่องกล้อง
ไอ้มึงกิน
โอเค โอ้โห ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย ดิฉันก็เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย
เอาเหรอคะ
เพื่อนไม่รู้จริง
ต้องปกปิดเพื่อนๆไว้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมันจะรู้จะเอามาด่าฉันได้
อ๋อเพื่อนๆอยู่สองคนเนี่ยค่ะ
ปิดไว้ค่ะ
ไม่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 เอานิสัยนะกูเป็นคนซ้อมเต้นอยู่ข้างหลังอยู่นะ
กำลังโอเค คนไม่ร้อยค่ะ
เพื่อค่ะ
เป็น โอเค ขอไม่ขออภัยนะคะ ขอถามนอกเรื่องหน่อย ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะที่ถ่ายไป
อืมหกนาทีแล้วค่ะ
โอ้โหหกนาทีเลยค่ะ พวกเรารู้สึกว่าจะเสียเวลาไปมากเลยนะคะ ไม่เป็นไร เอาโยเกิร์ต
หกนาทีห้าสิบสามแล้วค่ะ
เอา
ก็มานี่เลยนะคะ
เน้นๆเลย
มาค่ะ
เดี๋ยวนะ ใส่นี่ไปก่อน สองชั้นเลยค่ะ
เจ็ดนาทีแล้วค่ะ
สามสี่ใช่ไหมคะ
อืม โอ้โหกลิ่นหอมมากลิ้นจี่ของเรา อืม
โอ้โห
เอาอีกไหม
นางเด้งดึง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
ยังดึงมากค่ะตอนนี้ลิ้นจี่ของเรานะคะ
เด้งดึงเลยเด้งถึง
อร่อยค่ะ
แกะยังไง
เดี๋ยวจะมีรอยเค็มๆกินขี้มือด้วยนะคะ ไม่มีค่ะไม่กิน
อืม
ไม่มีค่ะ
เลยค่ะ
เอารู้ละช้อนหน่อยโอเค
เนี่ยค่ะที่เหตุผลที่เขาให้ช้อนมานะใช้ใช้ที่ตูดช้อนดิ จะได้ไม่ต้องมีนั้น
ไม่เป็นไรหรอกทำกินเองไม่ต้องซีเรียสเรื่องหน้าตา
อืม เพื่อนก็ไม่ว่าหรอก
อืม
ไปทำได้เสือกว่า
โอ้โหเละ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะตกแต่งให้มัน
เอาไปโพสต์ไม่ได้แล้วนะคะอย่างเงี้ย
โพสเลยค่ะ ไม่เป็นไร
เออเกี่ยวเลย
โอ้เป็นพุดดิ้งสวยงามค่ะ
อันนี้กูกินได้
เป็นเป็นพุดดิ้งสวยงามเลยนะคะ
เดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมามากันต่อ
ได้ได้
คู่นะคะ
ได้กลิ่นลิ้นจี่ ตรงดีตรงตรง
ไปอะ
เสร็จแล้วอะ
นี่นะคะ เป็นรูปรักของเรานะคะ จากที่ทำเสร็จนะคะเราเราจะมายกให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะ ด้านใต้จะเป็นโอริโอค่ะ ส่วนข้างหลังที่เป็นสอดไส้ก็จะเป็นสอดไส้ค่ะเป็นอะไรที่ทำง่ายและน่ากินมาก อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ
ลองกินดูนะคะลองกินดู
ตรงนี้เป็นพุดดิ้งลิ้นจี่ค่ะ อ่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมไปกด subscribe แล้วก็ติดตามครัวมั่วซั่วของเราในอาทิตย์หน้ากันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอ
รัวมั่วซั่วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลองให้เพื่อนกินก่อนดูนะคะอ่ะกินกินเชิญค่ะ
เอาเอากิน
โอเคค่ะ
ใครจะเป็นผู้กล้า
เรา
อ่ะขอลองหน่อยนะคะ ขอลอง
เดี๋ยวป้อนค่ะ เดี๋ยวป้อนมา
เดี๋ยวขอลองสักนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวป้อน เดี๋ยวป้อนเอาวิธีการกินนะคะ เอาโยเกิร์ตมาค่ะ ราดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตักพุดดิ้ง
ขอไปกินได้
โอเค อ่ามาเลยลองกินดู ลองกินดูนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวดู
อืมอร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ สำหรับวันนี้นะคะจะลาจากกันแบบจริงๆเลยนะคะ
อร่อยค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ